สวัสดีครับทุกคนนะครับ พบกับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงหนังออสการ์นะฮะที่เพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆนะฮะว่านี่คือหนังอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับรางวัลบทภาพยนตร์ดั้งเดิมยอดเยี่ยมนะฮะโอ้ปรบมือนะฮะนี่คือเรื่อง Belfast นะครับที่ผมจะพูดถึง ซึ่งกำกับและเขียนบทโดยคุณ Kenneth Branagh นะครับผม หรือว่าที่เราจะเห็นหน้าค่าตากันในนามนักแสดงด้วยนะฮะคือเขาอยู่ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเลยนะฮะ นักแสดงที่ผมแบบว่าแบบนึกบทออกเป็นครั้งอ่าบทแรกๆเลยนะฮะต่อคนนี้เนี่ยก็คือ ศาสตราจารย์กินเดลอยล็อกฮาร์ตจากแฮร์รี่พอตเตอร์กับห้องแห่งความลับนั่นเองนะฮะซึ่งเขาบอกว่าเป็นแบบคือนึกถึงคุณ Kenneth Branagh เนี่ยผมก็จะนึกถึงศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตก่อนเลยฉะนั้นก็ยินดีด้วยนะครับศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตนะฮะในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าในหนังสือเนี่ยจะเป็นคนที่โอ้อวดอวดเก่งมากนะถ้าทุกคนจำได้แต่ว่าตัวจริงเก่งจริงนะครับผมเก่งมากมีฝีมือมากคือ นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ไม่บ่อยนักที่จะเห็นคุณ Kenneth Branagh มาทำหนังที่เรียกได้ว่าเป็นสเกลเล็กกว่าที่เราจะเห็นเพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะนึกถึง Kenneth Branagh ในมุมมองของการที่ว่าแบบถ้าเห็นหนังของเขาออกมาเนี่ยต้องมีความเป็นแบบอ่ะถ้าพูดตรงๆเหมือนลิเกลิเกหน่อยมีความเล่นใหญ่เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเอ่อเนี่ยไอซินเดอเรลล่าอย่างเงี้ยหรือว่าไอไอ Murder of the Oriental Express ของอากาธาอากาธาคริสตี้ใช่ไหมหรือว่าไอล่าสุดคือ Death on the Nile อะไรอย่างเงี้ยนะฮะฆาตกรรมแม่น้ำไนล์ถึงแม้ว่าตอนนี้แม่น้ำเจ้าพระยาจะมันกว่าก็ตาม <laughs> หรือว่าเอ่อไอทรอภาคแรกเงี้ยนะฮะมันก็จะมีความแบบจากจากวงวงหน่อยตามสไตล์ฝรั่งอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อแต่ว่าเรื่องเนี้ย Belfast เนี่ยคือมันไม่เหมือนเรื่องอื่นเลยคือมันแบบว่าสเกลมันไม่ได้เล่าอะไรที่ใหญ่โตมีอาณาจักรมีโลกเวทมนต์มีอะไรต่างๆมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่เล่าสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดคือชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เติบโตในเมืองที่ชื่อว่า Belfast เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าอ่ามองลึกไปกว่านั้นเนี่ยนี่ก็คือชีวิตส่วนตัวของผู้กำกับเคเนตนั่นเองนะครับที่เล่าถึงชีวิตเมื่อโอ้ห้าสิบหกสิบปีก่อนนู่นเนี่ยนะฮะตั้งแต่ว่า ช่วงที่ Belfast อยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านทางการเมืองทางอะไรหลายๆอย่างเลยนะครับแล้วก็เราก็จะได้เห็นแบบคือเราเรารู้สึกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเห็นหลายๆเรื่องอยู่ในเรื่องเดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็น การต่อสู้ระหว่างคนที่นับถือศาสนาคริสต์ต่างนิกายกันไม่ว่าจะเป็นโปรเตสแตนต์กับ แคทอลิกที่ต้องต่อสู้กันอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งช่วงที่แบบว่าเออเมืองไอร์แลนด์ตอนเหนืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยมันจะแบบมีการเปลี่ยนผ่านอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเออความมั่นคงของครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งชีวิตของเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่จะต้องอยู่กับอ่าตัวละครที่เป็นแบบปู่ย่าอะไรเงี้ยนะฮะหรือแม้กระทั่งเอ่อ การที่เด็กคนหนึ่งที่แบบว่าเนี่ยก็คือคนเดียวกันนี่แหละนะฮะที่มีความรักในภาพยนตร์ดูแบบว่าไม่ว่าจะเจอเรื่องอะไรรอบข้างที่มันเลวร้ายอ่ะเขาก็เอาตัวเองไปอยู่กับโรงหนังอยู่กับโลกภาพยนตร์แล้วก็สุดท้ายก็ฟูมฟักให้เขากลายเป็นนักเล่าเรื่องขึ้นมากลายเป็นแบบว่าคือนอกจากโรงภาพยนตร์เนี่ยเวลาเขาเล่นกับเพื่อนเขาจะแบบถือฝาถังขยะถือดาบต่อสู้อะไรเงี้ยนะฮะแบบว่าเหมือนเล่นสนุกกันแต่ว่าพอเราเห็นชีวิตจริงที่มันมีการสู้กันฆ่ารันฟันแทงกันจริงๆอะไรเงี้ยคือคืออาจจะไม่ถึงฆ่านะแต่ว่าอาจจะแบบว่าต่อสู้กันจริงจังอะไรเงี้ยนะฮะมีแบบระบงระเบิดโอ้โหไฟไหม้อะไรเงี้ยนะก็จะเห็นตั้งแต่ฉากแรกๆเลยซึ่งก็จะทำให้เราได้เห็นเลยว่าอืมนี่คือสิ่งที่เด็กจะได้เห็นว่าเฮ้ยโลกความเป็นจริงแม่งไม่ ไม่ได้น่าอภิรมย์ขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ เอ่อทั้งหมดเนี้ย ผู้กำกับสามารถเล่าได้ในหนังเรื่องเดียวนะฮะก็คือ Belfast แถมยังเป็นหนังขาวดำด้วยนะฮะเออ เอ่อต้องบอกว่ารอบแรกที่ผมดูเนี่ย ผมหลับ <laughs> แต่เรื่องนี้หลับแล้วไม่ตัดสินว่าหนังแย่นะเออแล้วยิ่งพอหนังได้ออสการ์ด้วยผมเลยต้องกลับไปดูอีกรอบนึงก็พบเลยว่าแบบเออเรื่องนี้คือต้องให้โอกาสเขาจริงๆเพราะว่าเอ่อไอช่วงที่ผมหลับมันเป็นช่วงสำคัญพอดีนะก็ถ้าเราแบบพลาดตรงนี้ไปอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอ้หนังไม่ไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งคงน่าเสียดายแต่พอผมตั้งใจดูอีกรอบนึงอ่ะผมรู้สึกว่าโอ้หนังเรื่องนี้ดีมากเลยนะฮะเพราะว่ามันจะมีความแบบเหมือนเป็นความอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นหนังส่วนตัวคือมันจะได้เล่าเรื่องการเติบโต ถึงอะไรหลายๆอย่างซึ่งแน่นอนว่าการเติบโตเนี่ย คนเราทุกคนเนี่ยนะฮะ อาจจะไม่ได้มาจากเมืองแบบอย่างอ่ะบางคนอย่างในประเทศไทยเงี้ยคงไม่ใช่ทุกคนที่จะอาศัยอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดถูกป่ะฉะนั้นคุณอาจจะมีต่างจังหวัดอาจจะมีบ้านอาจจะมี hometown จริงๆที่เป็นที่มาของเราอ่ะนะครับอ่าแล้วแล้วทีเนี้ยวันหนึ่งอ่ะที่เราแบบว่าเราต้องเติบโตท่ามกลางปัญหามากมายแล้วสุดท้ายเนี่ย ท่ามกลางปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้แล้วสุดท้ายเราต้องจากเมืองนี้ไปจากคนที่เรารักไปเพื่อที่จะไปหารากฐานหรือว่าไปหาอนาคตที่ดีกว่านะฮะ เรามองย้อนกลับมาเนี่ยเรายังรู้สึกว่าเมืองนี้ยังเป็นเมืองที่เรารักอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่านี่คือสิ่งที่หนังเรื่องนี้กำลังจะบอกฮะแล้วก็เรารู้สึกว่าหนังพยายามจะพูดตรงนี้ได้ได้อย่าง จริงใจมากๆนะก็มีความแบบเราดูแล้วรู้สึกว่าเรา เราละมุนไปกับเขาอะเออเรารู้สึกว่าเราซึมซับไปกับเด็กแถมในในเรื่องเนี่ยมันจะมีแบบเด็กที่ดูหนังอย่างชิตตี้ชิตตี้แบงแบงอะไรเงี้ยในยุคนั้นก็จะเป็นหนังแฟนตาซีดังๆอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่าตอนที่เขานั่งอ่านหนังสือการ์ตูนทรอซึ่งแน่นอนว่าต่อมาเด็กคนนี้โตขึ้นเป็นผู้กำกับ Kenneth Branagh เนี่ยแกก็สร้างทรอขึ้นมาจริงๆนะฮะใน เอ็ม ซี ยู ใช่ป่ะนะฮะก็เนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่าโอ้ชีวิตการเติบโตของเขาหรือว่าการที่บอกว่าแม่ที่ต้องเลี้ยงดูเขามากกว่าพ่อหรืออะไรเงี้ยเออแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่มีปัญหากันเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่ง puppy love ที่เขามีกับเด็กผู้หญิงคนนึงอะไรเงี้ยที่อยู่ในเมืองเดียวกันแต่ว่าเป็นแบบนับถือคนละนิกายกันแล้วอาจจะแบบอาจจะมีปัญหา กันทีหลังก็ได้อะไรเงี้ยนะฮะคือมันก็มี conflict เล็กๆน้อยๆอะไรต่างๆนะครับรวมถึงตัวละครต่างๆที่มาแวดล้อมเขานะครับ ก็ เรารู้สึกว่ามันมันมีความน่าสนใจในหลายๆจุดมากๆพอเราได้ดูแบบตั้งใจมากขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเออหนังเรื่องนี้สามารถที่จะเล่าผ่านบทพูดที่แบบงดงามมากๆบทพูดที่เรียบง่ายและมีชีวิตชีวามากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็อาจจะมีแบบบางทีอาจจะเรียบไปนิดนึงในการดำเนินเรื่องแล้วมันก็ง่วงบ้างก็ตามแต่ว่า เอ่อตัวเอกเองเนี่ยต้องยอมรับว่าเขามีเสน่ห์นะคือเออตัวเอกเด็กก็น่ารักแต่ว่าอาจจะแบบว่าถ้าเทียบกับเด็กในเรื่องอะไรอะ Come on Come on เนี่ยอันนี้อาจจะแพ้เขานิดนึง <laughs> Come on Come on นี่แบบเด็กเขาสุดยอดจริงนะแต่ว่าคนนี้ก็โอเคนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าดูได้แบบไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเทียบหนังขาวดำเนี่ย ระหว่างเรื่องนี้กับโรม่านะฮะที่แบบได้ไปถึงเวที Oscars เหมือนกันเนี่ยในช่วงเร็วๆนี้เนาะ อ่ะไม่นับไอ้เรื่องไอ้ที่ ของอะไรอะไอ้ ไอ้ที่ของเดวิดฟินเชอร์ที่ทำประวัติ ของ Citizen Kane ตอนนู้นอันนั้นไม่นับแล้วกันนะอันนั้นมันมันไอ้นี่ไปนิดนึงอะนะ แต่ว่าเอาเอาเอานับไปที่โรม่าแล้วกันนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเออก็โอเคก็ถือว่าแบบก็ก็โอเคใกล้ๆกันแต่ว่าเออแต่ว่าไม่ไม่ใกล้ขนาดนั้นเพราะว่าผมเองผมแอบปันใจให้โรม่ามากกว่าเพราะว่าโรม่ามันจะมีฉากแบบตื่นเต้นมีฉากที่แบบว่าเฮ้ยเรา relate หรือว่าการใช้ cinematic ที่น่าสนใจมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับจนสุดท้ายอันนั้นก็ได้กำกับภาพยอดเยี่ยมด้วยแต่เสียดายอันนั้นไม่ได้บทยอดเยี่ยมเพราะไปเสียทีให้กับ Green Book <laughs> หลายคนหมั่นไส้ Green Book นะแต่ว่าผมก็เข้าใจ Green Book ก็หนังส่วนตัวเหมือนกันเห็นว่าหนังที่บทหนังได้รางวัลบท original ของ Oscar เนี่ยสังเกตดิแม่งเป็นหนังส่วนตัวทั้งนั้นเลยอะ Belfast อย่างเงี้ยนะครับ Green Book อย่างเงี้ยที่แบบว่าโอ้คนที่เขียนก็คือลูกชายของตัวละครที่เป็นตัวพระเอก Parasite อย่างเงี้ยที่มาจากแบบว่าประสบการณ์ชีวิตมหาลัยของบองจุนโฮที่ไปติวหนังสืออะไรเงี้ยคือมันต้องมีความ relate กับสิ่งที่มันเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะ Get Out นี่อาจจะแบบว่าเป็นแฟนตาซีนิดนึงอะเนาะแต่ว่าก็เนี่ยมันก็จะมีเรื่องอื่นๆนะมีหลายเรื่องยันไปถึงนู่นอะ Almost Famous หรืออะไรเงี้ยเลยที่ของ Cameron Crowe ที่แบบว่าเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าแบบเนี่ยมันเป็นเรื่องราวชีวิตวัยเด็กอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายพอมันถูกถ่ายทอดออกมาอย่างซื่อสัตย์แล้วอยู่กับในมือผู้กำกับที่แบบสามารถเล่าได้ถึงอ่ะ มันจะกลายเป็นหนังที่งดงามได้มากๆเลยทีเดียวนะฮะผมก็รู้สึกว่าอืมก็สามารถเล่าความทรงจำสีจางได้อย่างน่าประทับใจนะฮะอืมมันจะมีฉากที่แบบว่าแบบตัวเด็กอะปู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองจะไม่ได้อยู่กับปู่เพราะว่าปู่เองเนี่ยก็เหมือนกับ จะใช้เวลาอยู่ในโลกนี้อีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออเขาก็บอกว่าเออยังไงเธอจะออกไปตรงไหนเธอก็จะพบปู่ได้ทุกๆที่อะไรเงี้ยเออนะฮะซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันก็เป็นวลีที่แบบติดตัวเป็นโค้ดอะที่ติดตัวเอกไปเหมือนกันว่าต่อให้เขาจะไม่อยู่ในเมืองเนี้ยแต่ Belfast ก็จะติดตามเขาไปทุกๆทุกๆที่อยู่ในซอกหลืบของความทรงจำอยู่ในห้วงของจิตใจส่วนลึกของจิตใจอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะไม่ได้หายไปไหนมันจะเป็น Belfast ที่ยังเป็น Belfast เหมือนเดิมอย่างที่เขารู้จักแล้วเขาก็ยังรักเมืองนี้มากๆเหมือนเดิมฉะนั้นหนังก็พาไปด้วยแบบว่าภาพโทนสีก่อนตอนแรกแล้วก็ค่อยไปที่ขาวดำแล้วสุดท้ายก็ไปที่แบบภาพโทนสีครั้งหนึ่งที่เราได้เห็นว่าแบบมัน มันก็เป็นเมืองปกติเมืองเล็กๆเมืองนึงแต่ว่าในความหมายของเด็กชายคนนี้เฮ้ยมันมีความหมายมากๆอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มันเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์บางอย่างซ่อนอยู่ทั้งที่สวยงามทั้งที่น่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็เป็นเมืองที่ทำให้เด็กชายคนนี้ได้เติบโตแล้วก็ไปสู้ชีวิตจนเนี่ยกลายมาเป็นแบบ ผู้กำกับระดับโลกอะไรเงี้ยนะฮะแต่หนังไม่ได้ mention ขนาดนั้นนะแต่ว่าตัวหนังเองก็ได้พูดถึงว่าแบบก่อนที่เขาจะจากไปมันก็จะมีแบบว่า ฉากที่ ตัว เด็กกับตัวย่าเขาอะไรเงี้ยหรือปู่เขาเนี่ยมัน ฉากเหล่านี้มันก็แบบ emotional เหมือนกันย่าเขาก็เล่นโดยจูดี้เดนนะครับเล่นดีมากเลยเหมือนกันนะฮะเอออันนี้ก็ต้องชื่นชมเลยนะครับก็รวมๆแล้วเป็นหนังที่ประทับใจครับชอบมากฉะนั้นใครอยากจะดูตอนนี้ยังมีรอบอยู่นะที่เฮาส์สามย่านนะครับผมไปดูกันได้อาจจะดูอาจจะดูยากนิดนึงเหมือนกันอาจจะไม่ได้ยากมากหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะแบบว่านิดนึงแหละมันต้องใช้ความพยายามนิดนึงแบบแบบว่านอนมาให้เต็มอิ่มแล้วก็มาดูนะครับเรื่องนี้นะฮะก็ เป็นหนังที่มีคุณค่าแน่นอนนะครับ เอาละครับก็นี่คือความเห็นของผมท่านนะฮะใครที่ดูมาแล้วเป็นยังไงบ้างก็อย่าลืมมาแชร์กันได้นะครับ อ่านี่ก็คือ Belfast จากผมบิ๊กรีวิวหนังนะครับ อ่าขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่อง NapatSL ใน YouTube หรือว่า BIG NAPAT ใน TikTok นะครับก็จะมาพูดคุยเล่าสู่กันฟังนะฮะ ก็เดี๋ยวมารอดูศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตว่าแกจะทำหนังเรื่องอะไรต่อไปนะฮะน่าจะภาคต่อ Death on the Nile มั้งเพราะเห็นบอกประกาศสร้างแล้วนะฮะ ก็มารอดูแต่ในขณะเดียวกันก็ดีใจมากๆที่แกสามารถสลับขั้วจากฟอร์มใหญ่มาทำฟอร์มเล็กแล้วได้รางวัล Oscar ด้วยเนี่ยถือว่าแกไม่ธรรมดาเลยนะครับมีสองโหมดในตัวไม่ได้ดีแค่คีโมนะฮะแกของจริงนะครับเพราะว่าแกไม่ใช่ศาสตราจารย์ล็อกฮอตแต่แกคือคุณลุง Kenneth Branagh นะครับผมโอเค ไปก่อนครับผมวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ